โอ้สาวแหล่บาดนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเพ่งเสียไอ้ขอฝากหักน้องจากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส หวังว่าน้องคนดีจงเห็นใจเรื่องที่ว่าไอ้อยากจนคนบ่มี ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่งถ้าดอกแพงไอ้พร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
สวัสดีลุงพลด้วยกันแล้วกันนะคะ
ใส่กับลุงพลใส่มา สวัสดีครับโอ้ยไฟนี่ปิดไฟเนี่ยแย่งตาเลย ที่ หยอกได้เด้อหยอกเด้อ นี่ตะนี่นี่อยู่ ช่วงนี้ครับอันรวยใจช่วงวิธีการต่อกันแล้วกันครับให้เดินสื่อไปนั่งกินเอาต่อกันแล้วกันครับ
ข่างเลยเราอะข่างเลยเราอะ
ไอ้ยังพอ ชีวิตที่ดาวสู่เขาหาเธอสู่เขามา เฮ้ย ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักข้างในให้เหนื่อย คืนหวนมาแผ่นดินอีสานอีกที โอ้สาวแหล่บาดนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเพ่งเสียไอ้ขอฝากหักน้องจากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส หวังว่าน้องคนดีจงเห็นใจเรื่องที่ว่าไอ้อยากจนคนบ่มี ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่งถ้าดอกแพงไอ้พร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
สวัสดีลุงพลด้วยกันแล้วกันนะคะ
ใส่กับลุงพลใส่มา สวัสดีครับโอ้ยไฟนี่ปิดไฟเนี่ยแย่งตาเลย ที่ หยอกได้เด้อหยอกเด้อ นี่นี่นี่อยู่ ช่วงนี้ครับอันด้วยใจช่วงวิธีการต่อกันแล้วกันครับให้เดินสื่อไปนั่งกินเอาต่อกันแล้วกันครับ
ข่างเลยเราอะข่างเลยเราอะ
น้องตกรอบแล้วน้องมาเต้น น้องตกรอบแล้วน้องมาเต้น
โอ้จะดอกแดงบนทิ้งไปแรงก็ล่วงมาโดยคนมาตกมาห้อยก็ถึงเวลาเขามาขอโคนคนที่อยู่เมืองไกลถึงบ้านพ่อที่จากไปดนโอ้ฮะโอ้ ละนอ เอาถึงยังโดดติต้องยังโดดติต้องยังโดดติต้อง เขายังเอาลงต้องยังถึงห้องยังหุ่นใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับไปอามในบ้านไกลโอ้โอ้ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสำราญเราก่อนความตั้งที่เฮายังคุณที่เฮายังไม่เลยเราก่อนความตั้งพักใจให้หายเหนื่อย คือคนมาเป็นดินอีสาน คุณมันในเดือนหก ไปเข้ามาวุ่นเดือนหกจุดบังไฟค่อยฝนมันตก เอาตกให้แห้งบักแดงเป็นน้อยตกไว้ไว้ให้บักคุยไปฟรีโอ้โหไปไป ก็ไปด้วยกันก่อนไอ้ยังทำอ่อนที่คนไอ้ยังทำอ่อน ชีวิตดาวสู่เขาหาเธอ เฮ้ย ออกจากเมืองที่วุ่นวายสว่างมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักให้หายเหนื่อย คืนหวนมาแผ่นดินอีสานอีกที
น้องตกรอบแล้วน้องมาเต้น น้องตกรอบแล้วน้องมาเต้น
โอ้จะดอกแดงบนทิ้งไปแรงก็ล่วงมาโดยคนมาตกมาห้อยก็ถึงเวลาเขามาขอโคนคนที่อยู่เมืองไกลถึงบ้านพ่อที่จากไปดนโอ้ฮะโอ้ ละนอ เอาถึงยังโดดติต้องยังโดดติต้องยังโดดติต้อง เขายังเอาลงต้องยังถึงห้องยังหุ่นใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับไปอามในบ้านไกลโอ้โอ้ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสำราญเราก่อนความตั้งที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่เลยเราก่อนความรักพักใจให้หายเหนื่อย คือคนมาเป็นดินอีสาน คุณมันในเดือนหกไปเข้ามาวุ่นเดือนหกจุดบังไฟค่อยฝนมันตก เอาตกให้ให้บักอย่างกันน้อยตกไว้ไว้ให้บักคุยไปฟรีโอ้โห ไปไป ก็ไปด้วยกันไปก่อนไอ้ยังทำอ่อนที่คนไอ้ยังทำอ่อน คิดถึงดาวสู่เขาหาเธอสู่เขามา เฮ้ย
หาลูกศิษย์
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักให้หายเหนื่อย ขึ้นหวนมาแผ่นดินอีสานอีกที
อ้าว
พักผ่อนพักผ่อนก่อนนะคะ
อ้าวนางงามจบเพลง
รอลุ้นกันนะคะมามาลุ้นกัน รอบตัดสินแล้วโอเครอสักครู่นะคะเครื่องมันร้อนแล้วเข้าใจค่ะ
จ้าลูก
สวัสดีค่ะคุณแม่ ไม่ได้ไปรำหลายเดือนแล้วเนาะแม่เนาะ
โอ้ใช่ไปเห็นหนูไป
ปกติหนูจะไปตลอด
ใช่ไปบ่อย
คณะกรรมการขายพวงมาลัยหมดหน้าที่แล้วไม่เป็นไรเนาะได้ที่ได้เนาะ
ค่ะ
แต่ก่อนน้องเขาไปบ่อยไง
ไปรำบ่อยไปรำแก้บนเพราะว่า
เนี่ยเขาไปรับบ่อย
เอฟ ซีน้ำน่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะอีกหนึ่งอึดใจเดียวนะคะอีกรอบสุดท้ายแล้วเราจะประกาศ
แล้วก็จะไปรำ
ผู้ที่ชนะเลิศแล้วก็รองอันดับหนึ่งแล้วก็รองอันดับสองนะคะ
จำจำจำ
ลุงพลเต้นสุดยอดเลยนะคะ เอฟ ซี น้องตกรอบแล้วน้องมาเต้น น้องตกรอบแล้วน้องมาเต้น
โอ้ฮะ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 โอ้ โอ้จะดอกแดงบนทิ้งแม่แรงก็ล่วงก็ลอยฝนมาตกมาห้อยก็ถึงเวลาเข้าป่าขอฝนคนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านพ่อที่จากไปดนโอ้ฮะโอ้ ละนอ เอาถึงยังโดดติต้องยังโดดติต้องยังโดดติต้องเขายังเอาดงต้องยังเห็นถึงห้องยังเห็นถึงใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับไปอามในบ้านไกลโอ้โอ้ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสำราญมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คือคนมาเป็นดินอีสาน คุณบังให้เดือนหกกลับบ้านเฮามาวุ่นเดือนหกจุดบังไฟค่อยฝนมันตกตัวไป เอาตกให้ให้บักอย่างกันน้อยตกไว้ไว้ให้บักคุยไปฟรีโอ้โหไปไป ก็ไปด้วยกันไปก่อนไอ้ยังทำอ่อนที่คนไอ้ยังทำอ่อน คิดถึงดาวสู่เขาหาเธอสู่เขามา เฮ้ย
หาลูกศิษย์
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักให้หายเหนื่อย ขึ้นหวนมาแผ่นดินอีสานอีกที